SMG on Tour
สวัสดีค่ะ SMG News Channel ในช่วง SMG on Tour วันนี้ต้อเป็นตัวแทนของบริษัทบางกอกโคมัตสุนะคะต้อพาทุกท่านมาที่ศูนย์ training ของเรา วันนี้ต้อไม่ได้มาคนเดียวนะคะต้อมีตัวแทนของบริษัทอีกหนึ่งท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นทั้งผู้จัดการของศูนย์นี้อ้าวสวัสดีค่ะพี่เกต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงก็ขอรบกวนพี่เกตพาเข้าชมศูนย์ทั้งห้า station ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะน้องต้อ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเริ่มต้นเราก็มากันที่ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมก่อนเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะ อาจารย์อธิชานะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะคะ อาจารย์จะแนะนำงานเชื่อมสักนิดนึงไหมคะว่าหลักๆทำอะไรบ้างสำหรับคนใหม่
ในส่วนของพนักงานเชื่อมใหม่เนี่ยเราจะแนะนำตั้งแต่อันดับแรกเลยคือหนึ่งวันแปดชั่วโมงเราจะใช้เรื่องของทฤษฎีถ้าเป็นส่วนใหญ่
ค่ะเป็นหลักค่ะ
เป็นหลักแล้วก็เป็นเรื่องของการ สอนเรื่อง ดับเบิลยู ไอ ด้วย
อืม
เรื่องของ drawing
สำคัญทีเดียวเออ
สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการความปลอดภัย เราจะไม่ทิ้งนะครับ
อ่า ค่ะ
ในส่วนที่เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็มีการเอากลับมาแล้วมาดูว่าตรงไหนที่มันเกิดความเสี่ยงสูง เราก็มีแนะนำ
เราก็พยายามป้องกันตรงนั้นไว้โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ฝ่ายประกอบก็คืออาจารย์ที่รัตน์นะคะ หรือว่าอาจารย์ออสนะคะ แนะนำสักนิดนึงค่ะ วันนี้อาจารย์สอนอะไรน้องๆบ้างคะ
ในส่วนของแผนกประกอบนะครับก็จะสอน อ่าจะมี ทั้งหลักสูตรของ basic คือพนักงานใหม่แล้วก็ อ่าสูตรรีวิว skill คือพนักงานเก่านะครับ
อืม
การประกอบจะเน้นเน้นย้ำเรื่องการติดตั้งนะครับการฐานและการตรวจเช็คนะครับ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเค น้องต้อเดี๋ยวพี่เกดพาไปแนะนำอีกศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์เกี่ยวกับ
ได้ค่ะ
คิว เอ Part Inspection นะคะ ก็อาจารย์ของเราก็คืออาจารย์วรวัฒน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์แนะนำนิดนึงแล้วกันหลักๆ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับผมในในส่วนของ คิว เอ Inspection นะครับ ก็จะมีการสอนการใช้เครื่องมือวัดพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับพวก small tool ก็มีตัวไมโครมิเตอร์ มีเวอร์เนียแล้วก็มีตัว high gauge แล้วก็มีตัว slender gauge ครับผม สอนการวัด พื้นฐานในการใช้เครื่องมือวัดครับ
เพราะว่าความเที่ยงเที่ยงตรงนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับผมครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์วอมากนะคะที่แนะนำเอ่อ ศูนย์ตรงนี้ว่าส่วนตรงนี้ได้ทำอะไรบ้างนะคะขอบคุณที่เป็นตัวแทนให้กับบริษัทนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บังรบกวนแนะนำหน่อยค่ะว่าศูนย์นี้เราเอาไว้ทำอะไรคะ
ครับในส่วนของศูนย์ testing เรานะครับก็มีตั้งแต่เราอบรมพนักงานใหม่ นะครับสอนน้องนะครับเพื่อจะเข้าไปปฏิบัติงานในไลน์นะครับเราสอนตั้งแต่การใช้อุปกรณ์เครื่องมือ นะครับการเตรียมพื้นผิวชิ้นงาน นะครับรวมถึง การดูแลหลังงานพ่นเสร็จนะครับตัวงานจะต้องอยู่ในค่ามาตรฐานของโรงงานที่เราได้ ระบุไว้นะครับน้องจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเตรียมพื้นผิวพ่นสีจริงนะครับทำงานตาม
ค่ะ
ดับเบิลยู ไอ ทุกขั้นตอนครับผม
ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่บังมากนะคะ ที่แนะนำศูนย์นี้ให้เราฟังนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะน้องต้อนี้ก็มาถึงศูนย์ฝึกอบรมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือดูแลรับผิดชอบโดยอาจารย์มารุเดชค่ะ
ค่ะ
เป็นศูนย์เกี่ยวกับโรงหล่อโลหะนะคะ
ครับ สวัสดีครับเอ่อก็ขออนุญาตแนะนำนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ศูนย์ทดสอบการหล่อโลหะนะครับ เราก็จะสอนพนักงานใหม่เกี่ยวกับการทำแบบหล่อทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มผสมทราย วิธีการควบคุมความชื้นจนมาถึงการทำแบบ แล้วก็ไปเทน้ำโลหะ นะครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ defect ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับงานหล่อนะครับว่าหล่อมาแล้วเนี่ยเกิดปัญหา
อืม
defect อะไรนะครับ เราก็จะมีเรื่องของแบบทดสอบหรือสิ่งให้เขาเรียนรู้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง activity ประจำปีที่เราส่งแข่งขันที่ญี่ปุ่นในส่วนของการทำแบบหล่อแข่งขันกันนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ยังไงก็ดีนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มรุเดชมากนะคะ ที่แนะนำศูนย์สุดท้ายให้เราทราบนะคะ ยังไงวันนี้เราขอจบที่การแนะนำที่ศูนย์เทรนนิ่งที่เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เกดมากเลยนะคะ ที่พาเราชมทั้งหมด ห้า ศูนย์ที่ทางบริษัทบางกอกโคมัตสุได้จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ให้กับพนักงานทุกคนนะคะ แต่ของเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ SMG News Channel ของบริษัทบางกอกโคมัตสุจะมีอะไรบ้าง รบกวนติดตามในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่เกด
ค่ะ